นางกัลยากร สุขสาร รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร เป็นผู้แทนพันตำรวจโทดร.จิตต์ ศรีโยหะมุกดาธนพงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร ร่วมโครงการ Kick Off ฉีดวัคซีนกลุ่มผู้สูงอายุและอสม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโคกสูง สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร ร่วมกับ ซี ยู พี เมืองและสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร ร่วมพลังอสม ส่งต่อภูมิคุ้มกันป้องกัน หกศูนย์แปด ให้ปลอดภัย โดยมีนายแพทย์มานพ ฉลาดธัญกิจ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร kick off ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นโควิด ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโคกสูง อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร มีนายกเทศมนตรีตำบลโคกสูง ประชาสัมพันธ์จังหวัด อสม พร้อมด้วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโคกสูง และประชาชนในพื้นที่เข้ารับบริการฉีดวัคซีนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ คน โดยนายแพทย์มานพ ฉลาดธัญกิจ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร กล่าวว่าปัจจุบันผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว สามารถติดเชื้อซ้ำได้ เนื่องจากภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติที่เกิดจากการติดเชื้อ หรือภูมิคุ้มกันที่ได้รับจากการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า สามารถลดลงได้เมื่อระยะเวลาผ่านไป การรับวัคซีนเข็มกระตุ้น จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยลดอาการรุนแรงและการเสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า ได้ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร จึงได้เริ่ม kick off ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม โดยสามารถเข้ารับบริการได้ที่โรงพยาบาลมุกดาหาร โรงพยาบาลชุมชนและรพสตทุกแห่ง นางสุพัฒนีพิสิทธิ์อัฐการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโคกสูง กล่าวว่าหลังจาก kick off ในวันนี้ ทางรพสตก็จะดำเนินการเชิงรุกฉีดวัคซีนโควิดให้ทุกกลุ่ม ทั้งในเวลาทำการ และบริการฉีดถึงบ้านสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางมารับบริการได้ ทั้งนี้แม้ว่าโควิดจะมีโอกาสติดเชื้อซ้ำ แต่เมื่อร่างกายเคยมีภูมิคุ้มกันแล้ว ก็จะช่วยลดความรุนแรงของโรคลงได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุ กลุ่มเสี่ยงโรคเรื้อรัง ขอให้รับเข็มกระตุ้นได้ที่สถานพยาบาลใกล้บ้าน โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ซึ่งจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้สูง และปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า มากขึ้น